ปุ่ม Essence ถึงจะเปิดได้ให้กรอกค่ะ เล่เล่ครับ จากแม่ปูนะ ลูกเปียดีจ้า <coughs> เลขก็มาเรื่อยๆแล้วนะครับ แม่นี่หยังทอดไม่รู้มีพริกน้ำปลาด้วยเนี่ยมีผักด้วยมีผักชีด้วย ชีโรยหน้าบอก พี่อ้ายสวัสดีครับสวัสดีจ้า <laughs> เราก็จะลุ้นเนาะ งวดวันที่1 กรกฎาคมพุทธศักราช2568เลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้แก่เลข แถมแถมแถม <laughs> เอ้ย ยังเหลืออีกตวงนะยังเหลือไอ้เลขท้ายยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง โอ้มา680เลยอ่ะ แต่วันนี้ยายกุหลาบดำคงถูกอ่ะ เอ๊ะมันออกข้างหน้าเนาะ มันให้2ตัวล่างนี่อันนี้มันออกข้างหน้า แขกสามเล่สวัสดี ครับจาก พี่หญิงกลางเนาะ คุณมุ่งมั่นสวัสดีค่ะ จากพี่หญิงกลางนะพี่หญิงกลางจะเอาตัวเขียวๆนี่บอก ฮะเอาไปแต่บอก3ตัวหลังครั้งที่2 2 6 1 <laughs> โอ้โหมันมาต่อ6699เนาะ แล้วทดลองเนาะ918 680 169ว่ะ169 261ไม่ น้องหญิงพจมานกอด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  มันไปออก3ตัวหน้า3ตัวหลังหมดเลยที่ซื้อ3ตัวบน <laughs> อ๋อเจ้า อ๋อเจ้าอยู่ใส เลขจะออกแล้วมา <laughs> โผล่หน้ามาดูดิ <laughs> ออกอะไรเนาะ3ตัวไม่ได้ซื้อแต่อยากลุ้น อุ้ยยังไม่ออกใกล้แล้ว ใกล้แล้ว2ตัวยังไม่ออกเลยพี่หญิงกลาง <laughs> อ๋อเจ้าบอก ปังมากเลยกำลังวันแต่เลขของคำชะโนดเนาะให้540น่ะ <laughs> ไอ้ก็จะรู้ว่าหมูหรือจ่า <laughs> พี่มุ่งมั่นสวัสดีครับ วันนี้ไอ้ไลฟ์ไอ้บอกเนาะ <laughs> อเจ้าหนีไปตั้งหลักไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วนางก็จะมาดูย้อนหลังเนาะ นางก็จะมาพิมพ์ไว้ว่า สุด สุดทาง <laughs> โอเค ดิเลกก็จะพิมพ์แค่โอเค อเจ้าก็จะสุดทาง 91 ปุ้ย คุยเรื่องหวยคุยไม่เป็นครับ คุยกันไปก่อนนะครับ จะฟังอย่างเดียว โอ้ย แป๊วออก 91 ตกใจดวงตา <laughs> ดวงตาอเจ้าเหรอ <laughs> ก็ให้ 51 ให้ 41 ก็ออก 91 <laughs> โอ้ยแล้วเลขออกมาเนาะ ไปไหนแล้วแม่ปู แม่ปู ซื้อ 99 98 มา 91 ทนายวีไปไหนละ ทนายวีถูกไหม บานจะเถือกเลยไอ้ <laughs> ไปดูอเจ้า <laughs> แมวสลิด <laughs> ตาตะกี้น่ากลัวมันเข้า <laughs> มาแล้วสองตัว <laughs> แมวตัวนี้ขี้ขุมากเลย <laughs> เจ้าอเจ้า เจ้าอยู่ไหน